สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ อ้อยก็จะพาทุกคนมาชมบ้านของคนในชุมชนที่อ้อยอาศัยอยู่นะคะ อาจจะไม่ใช่บ้านสไตล์ logcabin เหมือนทุกครั้งที่อ้อยนำเสนอ แต่บ้านหลังนี้ก็มีความน่ารัก และมีความเป็นธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางต้นไม้ที่ปกคลุมล้อมรอบไปทั่วทุกทิศเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบให้มีชั้นลอยอยู่ภายในตัวบ้าน แล้วก็มีชั้นใต้ดินค่ะ ในส่วนบริเวณที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือบริเวณมุมห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็นพื้นที่เล็กๆ เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านไม่มีอะไรมากมายค่ะ เป็นรูปแบบบ้านสไตล์เรียบๆนะคะ ข้างบนที่เป็นระเบียงนั่นคือพื้นที่หนึ่งห้องนอนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเคาน์เตอร์ทำอาหารค่ะ มุมห้องครัวนั่นเอง ส่วนโต๊ะทานอาหารก็ถูกจัดเอาไว้สี่ที่นะคะ มีวิวให้ดูธรรมชาติภายนอก ระหว่างที่รับประทานอาหารค่ะ โซฟาก็เป็นแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย ไม่มีทีวีค่ะ บริเวณห้องน้ำก็เป็นเรียบๆค่ะ มีกระจกล้อมรอบตรงอ่างอาบน้ำนะคะ พอเราเดินขึ้นไปตรงชั้นบน เราก็จะเจอห้องขนาดกว้างเลยนะคะ ไม่มีประตูค่ะ เป็นหนึ่งเตียงนอน ก็จะได้รับแสงจากกรอบบานกระจกนะคะที่เห็น ถ้าเรามองจากหัวหัวนอนนะคะ เราก็จะเห็นเป็นระเบียง เราสามารถมองลงไปข้างล่าง ก็จะเห็นเป็นพื้นที่มุมนั่งเล่นค่ะ บ้านหลังนี้จะตกแต่งแบบเรียบง่ายจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ ห้องชั้นใต้ดินก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีโต๊ะพูลนะคะ ส่วนพื้นที่ห้องใต้ดินโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะจัดเป็นพื้นที่ entertainment นะคะ เขาเรียกว่าพื้นที่สันทนาการนะคะ บางบ้านก็จะมีมุมห้องครัวเล็กๆ เอาไว้ที่บริเวณชั้นใต้ดินด้วยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศบ้านหลังเล็กๆนะคะ ท่ามกลางความเงียบสงบในป่าเขา ชื่อว่าบ้าน Dragonfly ค่ะ ข้างๆบ้านก็จะมีอ่างน้ำร้อนนะคะ สำหรับช่วงฤดูหนาว สามารถนอนชมดาว อาบอาอาบน้ำร้อน แล้วก็เล่นหิมะได้ค่ะ แถมยังมีพื้นที่ตรงหน้าบ้านสำหรับเล่นรอบกองไฟก็ได้นะคะ สุมกองไฟปิ้งย่างอาหาร อันนี้จะเป็นปล่องฟันของเก่านะคะ ที่เคยใช้งาน อ้อยก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นบริเวณรอบๆบ้านค่ะ ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโดยแท้จริงเลย คือคลิปสั้นๆที่เอามาฝากทุกคนนะคะ สำหรับคนที่ชอบชมบรรยากาศชนบทในอเมริกาค่ะ อะไรที่เราเห็นเราจึงอยากแบ่งปันค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย